นายกรัฐมนตรีเนี่ยทำผมวันละ50นาที มีช่างทำผมประจำตัวไปดูที่แอดหนึ่งค่ะช่างทำผมประจำตัวนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกเปิดเผยโดยคุณเอกรัฐนะคะผู้สื่อข่าวชื่อดังบอกว่านี่คือช่างทำผมนายกรัฐมนตรีดูคลิปนี้ค่ะ
ครับนี่น้องรักผมเองนะครับน้องโมเน่นะครับจะบอกให้นะฮะอยู่ตั้งแต่บ้านเก่าหลังแรกที่บางนานู่นนั่นนี่ ตามมาทำให้ทุกที่
แต่ถ้าตอนนี้ก็ยังอยู่
แล้ววันนี้ก็ยังอยู่นะครับ
อาศัยอยู่นิดหน่อย
แต่นะครับณตอนนี้เนี่ย 8 นาฬิกาตรงนะครับ เดี๋ยว 11:30 นวันนี้ น้องโมเน่จะต้องไปทำให้ท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ผมนี่
เป็นการว่า แทรกคิวเหรอ
แทรกคิวนะฮะ
<laughs> ปาดหน้า
แซวเล่นครับผมนัดก่อนท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะฮะ อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงนี่เรื่องจริงเรื่องจริงน้องโมเน่เป็นน้องรักพวกเราแล้วก็ ปัจจุบันนี้โมเน่เป็น
ยาเยอะจังอะกินยาเยอะมาก
ช่างผมให้ท่านนายกอุ๊งอิ๊งนายกอิ๊งไปเรียบร้อยน้องอิ๊งเรียบร้อยแล้ว นี่ ชมหน้าของเขา นายกดุไหม
น่ารักมาก
นี่
อัธยาศัยดี
อาจารย์ใส่ดี
แต่ว่าเวลาดุก็คือฟาดเลยนะ
จริงจังเหรอ ร
ชุดใหญ่
อเคยโดนดุไหมเคยโดนดุไหม
ยังไม่เคย
นี่ ทำให้น้องอิงมาตั้งหูกี่ปีแล้วเนี่ยโมเน่
ประมาณ6-7 ปีอ่ะ
6-7 ปีแล้วเหรอ
ใช่
โห นานมากนะครับทำมาเรื่อยๆตั้งแต่คุณอิงอายุ30 ประมาณนี้เลยปะ
ใช่ค่ะ
ตามมาเรื่อยๆตามอีเวนต์ต่างๆอย่างนี้เนาะ
ตั้งแต่เนชั่นรุนแรงอะไม่ได้โพสต์อะไร
ว้าย
<laughs>
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
จนขยับมาเป็นนายกวันนี้
ใช่
ใครที่จะตามโมเน่นะก็บอกเลยว่าท่านพลาดแล้วทุกวันนี้เพราะโมเน่อยู่กับนายกแล้วนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นติดต่อได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมฝีมือ
ติดต่อได้ว่างช่วงบ่ายสายบ่าย
สำหรับพี่นะโมเน่คือทั้งผมที่สำหรับพี่นะ อันดับหนึ่งแล้วจริงๆอันนี้บอกได้เลย
มีอยู่คนเดียว
<laughs> เฮ้ยจริงนี้เรื่องจริงครับเพื่อนๆน้องน่ารักมากเก่งมากโอ้โหเดี๋ยวต้องมากี่โมงนะวันนี้
11:30 ค่ะ
เสร็จเครื่องที่
ชินวัตร3
ตึกชิ้น3มันใกล้ๆคอนโดพี่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาย้ายมาชั่วคราว
ใช่
สบายแล้วเราสบายแล้ว นี่ครับสุดยอดครับของจริงครับโมเน่เดี๋ยวมีเวลาครับตอนนี้ว่างมีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดใจเขา
เปิดใจ
ว่าการทำงานร่วมกับท่านนายกทุกเช้าเกือบทุกเช้า
ตื่นเต้น
มันซีเรียสขนาดไหนมันตื่นเต้นขนาดไหนโดนดุบ้างไหม นี่คือน้องโมเน่
ซีเรียสเรื่องเวลาอย่างเดียว
ซีเรียสเรื่องเวลาเป๊ะเลยใช่ไหม
เพราะเวลาเป๊ะมาก
กี่นาทีเสร็จ
50ไม่เกิน
อ๋อภายใน 50 นาที
ใช่
เวลาเมาส์มอยสนุกสนานไม่ค่อยเยอะมากเนอะ
ใช่แต่ก็ต้อง
เพราะว่าภารกิจ
เว้นเวลาให้ลูกเข้ามาหาด้วย 2 คน
อ๋อเหรอตอนเช้าอย่างเงี้ยไหม
ใช่ลูกก็จะเดินมาทักทาย
โมเน่ต้องมาถึงกี่โมงอะปกตินายกนัดกี่โมง
ถ้านัด7โมเน่ก็จะไปตั้งร้านแบบเนี้ย ก็ประมาณ 6:50
ประมาณก่อนสัก10 นาทีได้
ใช่ไม่มีการแบบ
ก็เริ่มนับถอยหลังงี้เลยเหรอแล้วส่วนใหญ่นัดกี่โมงนะครับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่นัด8
นัด8 โมง
ใช่
8:50ต้องเสร็จ
เสร็จ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
แล้วเสร็จปุ๊บนี่นายกออกไปเลยไหม
ออกเลยรถสตาร์ทเลย
เหรอ โอ้โห กดดันไหมกดดันไหมหรือเฉยเฉย
เฉยๆแล้วค่ะเพราะว่าเราฝึกจากผู้ประกาศมาแล้วเวลาเราเป๊ะมาก
เออเออเออไม่เพราะว่าทำมาหลายปีด้วยไง
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ ชีวิตของเขาผมบอกได้เลยว่าชีวิตของเขา กำลังจะเปลี่ยนไปฮะ ชีวิตก็เปลี่ยนมานานแล้วล่ะ
โมเน่เนี่ยทำผมให้นายกมา6 ปีละ
อืม
อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะโมเน่เนี่ยเป็นช่างทำผมพวกเราที่เนชั่น ตอนหลังเนี่ยโมเน่ก็ทำ
อ๋อ
PPTV เราก็ทำเนชั่นบ้าง บางทีก็มาช่วยทำผมให้พี่ที่ท็อปนิวส์ ก็จะทำหลายที่แหละโมเน่เป็นอิสระแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ผูกปิ่นโตกันกับอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งจะช่วยให้โมเน่ทำ พวกเราทุกคนรักโมเน่โมเน่จะเป็นคนทำผมที่เก่งมากละเอียดมากงานตรุษจีนปีหนึ่งที่เนชั่นอ่ะโมเน่ออกแบบพี่อ่ะทำผมแบบเป็นลอนเปียกอ่ะ ฮือฮามากเลยตอนนั้นเป็นที่ฮือฮามาก ภาพตรุษจีนลอนเปียกเนี่ยเดี๋ยวหามาดูนานมากแล้วหลายปีแล้ว แล้วมีรูปถ่ายคู่กับโมเน่ด้วย โมเน่เป็นคนน่ารักมากนะเป็นคนน่ารักมากใจบุญทำบุญอันนี้ก็มาเจอว่าอ๋อโมเน่ทำผมให้อุ๊งอิ๊งมา6 ปีแล้ว
อ๋อนี่ใช้ช่างคนเดียวกันเลยนะ
ใช้ช่างคนเดียวกับนายก
<laughs>
<laughs> ลองทั้งหมดแหละ
เออ
ทั้งเนชั่นแหละทั้งเนชั่นก็ใช้ช่างคนเดียวกันหมดแหละทีนี้โมเน่เนี่ยเล่าว่าใช้ทำผมใน50เนี่ยในเนี้ยเขาเล่าว่าทำผม50 นาทีแล้วก็ให้ลูกเข้ามาทักก่อนแล้วจากนั้นก็ออกไปทำงานเลย
อืม
ทุกวันทำผมทุกวันนะตามภาษาคนมีตังค์